สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูยำหมูยอใส่เส้นแก้วค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการยำที่แบบแซ่บๆจัดจ้านเลย และวันนี้ใครอยากจะรู้อยากจะดูว่าทำยังไงมีวัตถุดิบเยอะไหม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเส้นแก้วค่ะ เส้นแก้ววันนี้แอดมินไม่ได้นำไปลวกนะคะ เพราะว่าดูที่ข้างหลังซองเขาบอกว่านำไปล้างน้ำแล้วก็สามารถที่จะรับประทานได้เลยค่ะ เส้นแก้วก็หยิบขึ้นมาจะยาวจนเกินไป แอดมินก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้เขาสั้นลงค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปแอดมินใช้หอมหัวใหญ่อยู่ที่1หัวค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาหั่นซอยหอมหัวใหญ่กันค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศใช้เป็นมะเขือเทศสีดาค่ะ ลูกนึงก็หั่นเป็น4ชิ้นค่ะ หั่นแบบนี้นะ แล้ววันนี้ก็ใช้ประมาณอยู่ที่ 5-6 ลูกค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือหมูยอ หมูยอจะหั่นแบบไหนก็ได้ ก็คือเน้นให้เป็นชิ้นที่พอคำค่ะ ขั้นตอนหั่นหมูยอก็เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปแอดมินใช้เป็นต้นหอม แล้วก็ใช้เป็นขึ้นช่าย ล้างแล้วก็หั่นท่อนมาเรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาเริ่มยำกันเลยแอดมินใช้เป็นพริกแดงจินดานะ ก็นำไปตำให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่ลงไปค่ะในภาชนะ ต่อไปจะใช้เป็นน้ำสต๊อก หรือว่าใครไม่มีน้ำสต๊อกนะคะ ก็ให้ใช้เป็นผงรสดีค่ะ ผสมกับน้ำก็จะกลายเป็นน้ำสต๊อก จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ มะนาวก็เป็นลูกๆนะคะ บีบสดๆลงไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสะดวกที่บีบใส่ถ้วยไว้แล้ว แล้วค่อยใส่ทีเดียวก็ได้ และวันนี้แอดมินก็จะใช้เป็นรสดีผสมกับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนค่ะ ให้รสดีละลายนะ จากนั้นก็จะกลายเป็นน้ำสต๊อก ถ้าใครมีน้ำสต๊อกอยู่แล้วก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เราคนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากัน ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ ชิมแล้วได้รสชาติแล้วจากนั้นให้ใส่หมูยอลงไป แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ ใส่เส้นแก้วลงไป ต่อไปค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายลงไป คนมาเรื่อยๆก็เกือบลืมเลยนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป จากนั้นก็คนต่อคลุกเคล้าต่อค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันตรงนี้ไม่ต้องคนนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะช้ำนะ เดี๋ยวผักจะช้ำได้ค่ะ ให้คนเบาๆค่ะ และตอนนี้ยำก็ได้แล้ว จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำหมูยอใส่เส้นแก้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ